สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีภารกิจ How to วิธีติดตั้งเตียงนอน STOKKE SLEEPI MINI เป็น STOKKE SLEEPI Bed แบบนี้ ต้องขออธิบายก่อนนะคะว่าเจ้า STOKKE SLEEPI คืออะไรนะคะ STOKKE SLEEPI นะคะคือเตียงนอนสำหรับเด็กนะคะ ที่ดีไซน์ออกมาให้สามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดและเติบโตไปพร้อมๆกันกับน้องค่ะ โดยจุดเด่นของตัว STOKKE SLEEPI นะคะ ก็คือจะเป็นดีไซน์รูปไข่นั่นเอง รูปไข่นะคะ เวลาน้องนอนเนี่ยจะรู้สึกถึงความปลอดภัยค่ะ ส่วนตัวโครงสร้างนะคะทำจากไม้บีชที่เป็นไม้ที่ขึ้นชื่อเรื่องของความแข็งแรงและคงทนมากๆ ตัว STOKKE SLEEPI นี้นะคะ ยังสามารถใช้ได้ยาวๆถึงอายุ 5 ขวบเลยด้วย เพราะสามารถปรับเบาะได้ถึง 4 ระดับเลยค่ะ ตามอายุของน้อง ส่วนวิธีการติดตั้งนะคะ หรือเปลี่ยนจากเจ้า STOKKE SLEEPI MINI เป็น STOKKE SLEEPI Bed นะคะทำยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โดยเราจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ก็คือจะเป็นกล่อง extension ตัวนี้นะคะ ที่จะแปลงร่างให้เจ้ามินิเนี่ยเป็นเจ้าเตียง bed นั่นเอง ส่วนอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีดังนี้เลยค่ะ ส่วนวิธีการติดตั้งขั้นตอนแรกทำยังไงเราไปเริ่มกันเลยลำดับแรกนะคะ เราใช้ประแจที่มีให้ในกล่องนะคะ มาไขตรงแผ่นรองเป็นลำดับแรกค่ะ ก็จะมี 4 มุม 4 จุด ตามนี้เลยนะคะ พอเราไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แค่ยกไม้แผ่นนี้ออกไป ต่อไปนะคะ เราก็จะไขไม้ต่อทั้ง 4 ด้าน แบบนี้เลย ไม้ทั้ง 4 ด้านนะคะ ก็จะมีน็อตทั้งจุดบนแล้วก็จุดล่างเลยค่ะ ทั้ง 4 จุดเลย ตอนนี้นะคะเราก็เอาออก 2 ด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังเหลืออีก 2 ด้าน อีก 2 ด้านที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูก่อน จะมีไม้อยู่คั่นกลางอย่างนี้นะคะ จะมีเฉพาะในตัวมินิเท่านั้น ถ้าเราจะแปลงเป็น bed นะคะ เราจะต้องเอาไม้ตัวนี้ออกก่อน ซึ่งมีอยู่ 2 ด้านค่ะ พอออกมาแล้วนะคะ ไม้ของตัวมินิเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้ต่อใน STOKKE SLEEPI Bed แล้ว ก็จะเหลือแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาล้อออกทั้ง 4 ด้านค่ะ หลังจากถอดล้อออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไม้เนี่ยมาประกบกันแบบนี้ โดยที่จะไม่มีไม้คั่นกลางของตัวมินิแล้วนะคะ เราจะใช้น็อตตัวยาวนะคะ ในการไขเข้าด้วยกันนะ ก็ขันแค่พอดีนะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะ ให้อยู่ประมาณระนาบเดียวกันนะคะ แล้วก็จะประกอบให้ได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ พอเราประกอบไม้เข้าทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะใช้แผ่นรองเตียงนะคะ จากกล่อง extension ค่ะ มาวางแบบนี้ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จะใช้น็อตตัวเล็กในการใส่นะคะ พอเราต่อแผ่นรองครึ่งวงกลมเสร็จทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะใช้ฐานเหล็กสีขาวอันนี้ 4 อันเพื่อที่จะเชื่อมแผ่นรองตรงกลางค่ะ โดยเรานะคะจะใช้แผ่นเหล็กรองข้างล่างอย่างนี้ แล้วก็ใช้น็อตเล็กนะคะ ใส่ข้างล่างแบบนี้เลยให้เป็นแบบนี้ พอเราใส่ครบทั้ง 4 ด้านแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้แผ่นรองตรงกลางวางแบบนี้เลย ใช้น็อตตัวเล็กไขต่อนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาปิดด้านข้างกันเลย โดยเราจะใช้ไม้จาก extension นะคะ เพื่อมาปิดประกอบเตียงนั่นเอง ให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะไขน็อตทั้งบนทั้งล่างเหมือนเดิมนะคะ โดยใช้น็อตตัวใหญ่นะคะ ในการไขเข้าแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นเตียงทรงรูปไข่แบบนี้ ส่วนต่อไปนะคะ เราจะมาใส่ล้อข้างล่างกันเลย เราต้องพลิกกลับด้านก่อนนะคะ พอพลิกกลับด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยก่อนจะใส่ล้อเนี่ยเรามาดูกันที่ล้อก่อน ล้อนะคะจะมากับฐานสีขาวแบบนี้นะคะ อันนี้จะเฉพาะใส่ในตัวมินิเท่านั้น ถ้าเป็นตัว bed นะคะ จะต้องเอาฐานสีขาวนี้ออกก่อน พอเอาสีขาวออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเหลือล้อแค่นี้เลย ส่วนน็อตสำหรับไขล้อนะคะ จะเป็นน็อตตัวยาวหนาแบบนี้ ส่วนตัวนี้ไว้สำหรับไขเตียงนะคะ ตอนแรกนะคะเราจะใส่ล้ออีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น bed เนี่ยเราจะย้ายมาใส่ล้อฝั่งตรงข้างในนะ ก็จะใส่กับ น็อตตัวยาวแบบนี้เลย ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กับวิธีการติดตั้ง STOKKE SLEEPI™ MINI ให้เป็น STOKKE SLEEPI™ Bed แบบนี้ค่ะ ง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะคะ ยังไงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเมื่อน้องอายุ 6 เดือนขึ้นไปอย่าลืมแปลงร่างเตียง STOKKE SLEEPI ให้น้องด้วยนะคะ เพื่อการใช้งานในระยะยาวค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่เพจ STOKKE Thailand ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ